สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ กลับมาอีกแล้ววิดีโอที่ 2 ก็หลังจากวิดีโอแรกไปก็ประมาณ2 week เนาะ คือเกติดสอบด้วย แล้วก็ช่วงนั้นแดดที่บอสตันแบบไม่มีเลยอะ่ะ ก็เลย ไม่ได้อัดวิดีโอ ก็จะบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายปีเนาะ ก็ทางถ้าเกิดใครที่ดูพวก กูรูต่างประเทศก็จะรู้ว่าช่วงเนี้ยก็จะเป็นช่วงที่แบบ Sephora หรือว่าแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมี พาเลตมาเหมือนแบบเป็น holiday palette อะ ก็หรือก็ไปโดนมา1พาเลตถ้วน ซึ่งคิดว่าอาจจะโดนอีก เพราะว่าเข้าไปดูแล้วมีน่าสนใจเยอะ คือ มันคุ้มอะเอาจริงๆแล้วคือมันก็คุ้มอะนะ ก็คือพาเลตนี้ค่ะ ชวง Stila Artist Essentials Set นะคะ มันมีอะไรบ้าง นี่เป็นอย่างนี้ มี eyesahdow ทั้งหมด 4 พาเลต 16 สี Blending Brush Eyeliner เป็นดินสออะค่ะ แล้วก็ Liquid Lipstick แล้วก็นี่ของ ดังของเขาเลยก็คือ Convertible อันเล็กๆ ไซส์เล็ก โอเค หัวยุ่งนิดนึง <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็พอเปิดออกมา สนนราคาก่อนเผื่อใครอยากได้เนาะ ก็มันจะอยู่ที่ประมาณ 59 เหรียญ ไม่รวม tax นะคะ อยู่ได้ยินมาว่า Sephora จะเปิดที่เมืองไทยปลายปีนี้ ก็อาจจะหาซื้อได้ คิดว่าน่าจะเอาเข้านะ โอเค มาดูข้างในกันดีกว่า เปิดมามันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะมีเป็น ว่าแต่งตายังไง สีลุค เพราะว่าเขามีสีพาเลตเนาะ โอเค อันนี้เราเชื่อว่าเพื่อนๆ คงทำเป็นกันแล้วแหละ อยากเห็นข้างในกันมากกว่า เราคิดว่า นี่ค่ะ หลุด ก็จะมีนี่เป็นพาเลตอย่างนี้ แปรง อายไลเนอร์ liquid lipstick แล้วก็ convertible โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่า พาเลตแรก พาเลตแรกมีชื่อว่า Pop Art Eye Shadow Palette มีสีสีให้ดูจะเป็นสีแบบออกแนวเขียว เนาะ สว๊อชสีไหมสว๊อชสีดีกว่าเนาะ นี่ โอเค ก็จะไล่จากสีอ่อนไปถึงเข้ม สี จะมี3สีนะคะ ที่เป็น shimmer เป็นเนื้อ shimmer satin แล้วก็สีนี้จะเป็นสีด้าน โอเค สีแรก สีนี้ เห็นไหมเอ่ย ชื่อว่าสี Edgy สีที่2 สีนี้สวยอะแต่เราแต่งไม่เป็นอะ ชื่อว่า Primary ขอโทษนะคะ นิ้วแบบว่าเหี่ยวนิดนึง มันช่วงนี้มันหน้าหนาว โอเค สีนี้สวยมากอะสีที่ 3 เห็นปะ Irony เนาะ และสีที่ 4 สวยอะใครแต่งตาเก่งๆ แล้วว่าน่าจะชอบชื่อ Party เห็นไหมสี ก็เราว่ามันคุ้มอะค่ะ แต่ว่าเราเป็นคนที่แบบ เราก็แต่งหน้าซ้ำๆอะแต่ว่าเราก็เหมือนแบบสนอง need ตัวเอง ว่า เฮ้ย holiday แล้วเราก็อยากได้ของขวัญให้ตัวเอง ซึ่งก็ถือซื้ออยู่ทุกเดือนใช่ไหม โอเค ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ขอบ่นนิดนึงอะช่วงนี้อ้วนมากอะพยายามลดความอ้วนอยู่แต่ก็แบบ ยังไงมันก็ไม่ลงสักทีอะพอเริ่มแก่ตัวแล้วมันก็แบบ ลงยากยากอะใครมีวิธีแบบลดความอ้วน แจ๋วๆก็บอกกันบ้างนะคะ เช็คกัน จะได้แบบ clean clean โอเค clean แล้ว มาที่เซตที่ 2ดีกว่าค่ะ เซตที่ 2 จะเป็นเซตที่แบบค่อนข้างแต่งง่าย ลื่นอะแป๊บนึง โอเค เซตที่ 2 อย่างที่เห็นนะคะ จะเป็นเซตน้ำตาล ชื่อว่า Renaissance Eye Shadow Palette swatch กันเลย สีชัดๆ สีชัดๆ นะคะ โอเค สีแรก ก็ชื่อว่า Drama สีที่สองชื่อว่า Fresco มั้งไม่รู้ pronounce ผิดหรือเปล่า สีที่สามชื่อว่า Perspective สีที่สี่ชื่อว่า Poetry ค่ะ ก็จะเป็นสีที่แบบเราใช้กันได้ทุกวัน เป็นสีแบบเขาเรียกอะไรหากินเนาะ เออ พอเราแบบ คืออันนี้จะเป็นค่อนข้างที่จะบอกว่า ก็โอเคนะหรือว่าแต่ไม่เคยใช้จริงจังกับพาเลตหรือว่า eyeshadow ของ Stila แต่ว่าได้ยินกิตติศัพท์มาว่าเขาก็โอเค ก็ไม่ได้แบบแย่ แล้วก็ไม่ได้แบบดีเลิศหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าสีมันสวยอะเราชอบสีพวก shimmer อยู่แล้วด้วย ก็เลยโดนมา โอเค สีที่3 พาเลตที่ 3 จะเป็นแนวม่วงม่วงอะค่ะ ชื่อว่า Abstract Eye Shadow Palette จากใจอะแต่งสีนี้ไม่เป็นอะพยายามมาแต่งสีม่วงหลายรอบแล้ว แล้วก็แบบไปไม่รอด สุดท้ายลบ ก็แต่ว่าก็ซื้อมา สวยนะ เราว่าสีเนี้ยสวย สีที่สองอะโอเคค่ะ สีแรกมาดูสีแรกกันเลย สีนี้ชื่อว่า Linear สีที่สอง ชื่อว่า Visual สีที่สามเข้ม ชื่อว่า Vivid นะคะ และสีสุดท้ายของพาเลตนี้ชื่อว่า Illusion นี่ สีสวยอะแต่แบบพยายามหลายรอบแล้วกับสีม่วงเนี่ยเราไปไม่รอดสักรอบหนึ่ง ก็พยายามดู เทคนิคการแต่งของกูรูทั้งเมืองไทยและเมืองนอกแล้วสุดท้ายเราก็ ไม่รู้จะแต่งไปไหนอะแต่งไปเรียนสีม่วงก็แบบ คือจริงๆที่นี่เขาก็แต่งกันนะแต่แบบเราแต่งไปแล้วเรารู้สึกว่า แปลกๆว่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบสุดท้ายก็ตายอยู่ที่สีน้ำตาลสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย โอเค พาเลตสุดท้ายค่ะ ชื่อว่า Surreal Eye Shadow Palette เดี๋ยวนะพยายามจะให้เห็น อันนี้จะออกแนวโทน จะบอกชมพูน้ำตาลประมาณนั้นน่ะ ก็เดี๋ยวมาดูสีกันเลยดีกว่าเพื่อที่ไม่ให้สะท้อนนะคะ เนี่ยสีจะประมาณนี้เลย โอเค มาที่สีแรก ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อันนี้ชื่อสี Reality เราชอบสีเนี้ยสีนี้สวย ชื่อสี Fantasy ค่ะ แล้วก็ สีที่สามชื่อ Symbolic สีที่สี่ สีนี้ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่พาเลตนี้สีนี้สีด้านชื่อ Dream โอเค โอเค แล้วก็ เดี๋ยวขอเช็ดมือแป๊บนึงนะคะก็หมดแล้วสำหรับ eyeshadow 16 สีที่อยู่ในพาเลตนี้นะคะแล้วก็เขาก็จะมี brush เป็น blending brush มาให้อ่ะ เอาจริงๆป่ะ ไม่ได้อยาก discredit นะแต่เราว่ามันแข็งอ่ะ มันนิ่มนะแต่แบบสำหรับเราเราว่ามันแข็งไปนิดนึงอ่ะ ก็แต่ว่ามันก็ได้มาในพาเลตก็โอเคอ่ะ เอาไว้เดี๋ยวจะลองใช้ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะสังเกตได้ยังสะอาดเอี่ยม แล้วก็ได้อายไลเนอร์มาหนึ่งอัน ชื่อว่า Smudge Stick Waterproof Eyeliner ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้เห็นไหม ไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ช่างมันเถอะ โอเค สารภาพตามตรงครั้งวันแรกที่ได้มาเปิดแล้วหมุน แล้วมันเอาไม่ลงก็ต้องอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวสวอชสีเพื่อนๆดูก็ครีมมี่ดีค่ะ เนี่ย เห็นไหม ครีมมี่มาก ดำสนิท waterproof หรือเปล่า ไม่รู้ยังไม่ได้ใช้ เพราะว่า ไม่ค่อยกล้าลองพวกนี้ค่ะ เพราะว่า ดินสอหรืออะไรพวกเนี้ย มันไม่รอดกับตาอ่ะคือค่อนข้างจะตาแบบมัน นิดนึงก็เลยแบบจะต้องใช้เป็นเจลหรือเป็นเมจิก มากกว่าเอาไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ลองแล้วเดี๋ยวจะมา บอกแล้วกันเนาะแล้วก็อันนี้ค่ะ อีกหนึ่งอันได้เป็นไซส์เล็กมา เป็น Liquid Lipstick Stay All Day Liquid Lipstick สี Patina ค่ะ 03 หรือบอกเลย หลังจากที่แบบลอง swatch ดูไปบ้างแล้ว รู้สึกว่า มันนูดนะ แต่มันเข้มอะ เห็นปะพยายาม มันเข้มไปสำหรับเราอะแต่ว่ามันก็โอเคนะ เราว่ามันก็คงใช้ได้ แต่ว่า อาจจะแบบ แต่งหน้าแต่งตายังไงไม่รู้อะยังไม่เคยลองใช้สีแนวนี้ คือมีสีแนวนี้แต่ว่าไม่เข้มเท่านี้ ก็เดี๋ยวลองดูละกัน อันสุดท้ายแล้ว เป็นไซส์เล็กน่ารักเชียวเห็นไหม เป็นconvertible สี Pony ค่ะ ก็ สีประมาณนี้ ปะตรงไหนดี โอเค เนี่ยค่ะ สีก็จะออกประมาณเนี้ย จะตุ่นตุ่นชมพูชมพู ใครว่าหรือว่าใครเป็นแฟน convertible น่าจะรู้จักสีนี้นะ มันก็ค่อนข้างจะแบบดังในระดับหนึ่ง ก็ใช้ได้ทุกสีผิว แต่ว่ายังไม่เคยลอง แต่ถาม texture แล้วอยู่ว่ามันน่าจะเป็นเหมาะกับเป็น lip stain มากกว่าหรือเปล่าไม่รู้ ก็ยังไม่เคยลอง เพราะว่ามันเป็น duo อะค่ะ convertible color duo lip and cheek cream so เราก็คงใช้กับ ลิปได้ โอเค ก็หมดแล้วสำหรับพาเลตนี้ ก็ ใครชอบกันก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ อยู่ว่าใน Sephora น่ะมีแต่ไม่แน่ใจว่าตอนที่เข้าไทยเนี่ยพาเลตนี้จะยังจะเอาเข้าหรือเปล่า ก็อยู่ว่ามันก็เป็นพาเลตที่คุ้มอีกพาเลตหนึ่ง แล้วก็ ช่วงนี้อยู่ว่ามันจะมีช่วงแบบเป็น holiday ที่แบบว่า เขาเอาพาเลตแบบมารวมๆยำๆกันอะไรเงี้ย แล้วว่าถ้าแบบซื้อเดี่ยวๆมันก็แพงอะไรเงี้ย เพิ่มอีกนิดนึงได้เยอะกว่า อยู่ว่ามันก็คุ้มนะ แล้วก็เดี๋ยวเทปหน้า ถ้าไม่ลืม จะมา swatch eyesahdow อีกอันนึงกีจะค่อนข้างจะมี eyesahdow แล้วก็ลิปสติกค่อนข้างเยอะ ก็หวังว่าคงจะ enjoy กันนะคะ แล้วยังไงพบกันวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย